ครับผมชื่อเคครับผมสุภกรสุจริตพินิจครับตอนนี้ก็เป็นฟรีแลนซ์ครับผมทำเพจรีวิวอยู่ครับผม วันนี้ทำเลเซอร์ขนครับผมของผู้ชายเองเนี่ยก็หนวดเคราครับเพราะว่ามันโกนบ่อย แทบจะโกนทุกวันเลยด้วยซ้ำหนวดครับผม First impression เลยรู้สึกว่าเหมือนสปามากกว่ามันเข้ามาปุ๊บมันรู้สึกเหมือนมันมีความ cozy มันเหมือนสปา มันไม่เหมือนคลินิกอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีความแบบ ชิลๆเรื่อยๆมีเพลงคลอมีอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็อย่างผมชอบเข้ายิมนะครับขนรักแร้มันทำให้เกิดการหมักหมมได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้มีกลิ่นตัวแล้วผมก็โกนบ่อยพอโกนบ่อยมันก็มีการเสียดสีมันก็จะคล้ำง่ายอะไรเงี้ยครับก็พอเราเลเซอร์ขนตรงเนี้ยมันก็ช่วยตรงนี้ได้ ผมก็ชอบให้ตัวเองแบบมีขาเกลี้ยงมากกว่า มันก็เป็นขนคุดคือเราปล่อยขนคุดไปเรื่อยมันก็คันพอเราเลเซอร์ไปปุ๊บเนี่ยตรงขามันไม่มีขนมันก็หายคันมันก็แบบ ได้เรื่องความ smooth ด้วยแล้วก็ความหายคันด้วยตัดความน่ารำคาญไปเยอะครับก็สำหรับใครที่ดูเรื่องของการกำจัดขนนะครับอยากได้โปรที่แบบรู้สึกว่าคุ้มค่าเห็นผลนะครับแล้วก็แบบทำได้ไม่อั้นเลยตั้งแต่หัวยันเท้าเลยอย่างเงี้ยก็แนะนำที่นี่ครับผมก็จะอยู่ที่ 14,990 บาทครับผมทำได้กี่ครั้งกี่จุดก็ได้ไม่จำกัดนะครับเรียกว่าทำจนเบื่อไปเลย นะครับก็เรียกได้ว่าคุ้มครับแนะนำ